ชุดสวยจังเลยซื้อจากไหนคะ
เหมือนหนูนั่นแหละ
ซื้อจากไหนคะ
ซื้อเหมือนหนูนั่นแหละ
ซื้อเหมือนกันเลย ซื้อเหมือนกันกับของน้องณิชาเฌอเบลซื้อจาก
เหมือนกันอะ
น้องณิชาเนาะใช่ไหมคะ
เนี่ยตรงนี้ก็มี แต่ว่าตรงนี้ไม่มี
ไหนหันมาหันมาหันมาดูชุดสวยๆหน่อย150 บาท
เดี๋ยวเบล
เดี๋ยวมันจะพ่นพิษใส่นะ
ก็
มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้แม่อุทัยเทวี
คางคก
คางคก
เมื่อวานเราก็เจอ2 วันแล้ว
คางคก
แม่พี่เจอมัน1
จ้ะ
เดือนอะ ตอนนี้ยังไม่ไปเลยเนี่ย
อะไรคะเจออะไร
คางคกมันอยู่
เจอคางคกมา1
ในสระ
เดือนแล้ว <laughs> พี่บิวเตอร์บอกเจอคางคกมา1 เดือนแล้วมันยังไม่ไปอีก ดูสองคนนั้น โอ้ไปดูอะไร
มันอยู่ในสระ
ไปเอา <laughs> ไปดูคางคก ไหนมันเป็นตัวยังไง ไปดูสิ ตึ้ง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 ตามเด็กๆมา
เฮ้ยนู่น
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเข้าไปดู กลัวทำไมแค่คางคก คางคก ขอดูบ้าง ขอดูบ้าง เดี๋ยวขอดูบ้าง
ตื่นเต้น ไม่เคยเจอคางคก
ขอดูด้วย ฮะ
บอกไม่เคยเจอคางคกตื่นเต้นอ่ะ
เอาไม้มันมาจิ้ม
ไม่ได้รังแกไม่ได้
เอาไม้มาจิ้ม
จะไปรังแกเขาทำไม
ว้ามันมีเสียง
<laughs> ไปแล้วค่ะทุกคน
มันอยู่นี่
<laughs> วิ่งรอบรถเลยจะไปดูคางคกกัน
นี่ฉันเราเข้าไปดูเลย
ไม่ได้ไม่ได้หันมานี่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย